ครับกับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับที่รับชมรับฟังหมอชาวบ้านครับมื้อนี้หมอชาวบ้านได้มาทำการผสมงัวให้พี่แล้วครับ หาพี่หาน้องเฮาอยู่ทั้งอำเภอภูเวียงพี่ละครับมื้อนี้ครับ มื้อเช้านี้มาเที่ยนึงเลยเด้อครับมื้อเช้ามาใส่อยู่ขอกฝากทั้งพุ่นครับ <laughs> บัดนี้คุณพี่แล้วว่าพอดีแล้วเด้อทั้งปีว่าแต่ก็มาทั้งปีแล้วครับนี่ที่มาทำการผสมให้พี่เฮาอยู่นี่แหละครับพี่แววทั้ง ไอ้ บ้านหยังก่อ บ้านโคกไร่ครับตำบลสงเปือยอำเภอภูเวียง <laughs> เสร็จมาทั้งอบตครับ มื้อนี้สิมาทำการผสมให้พี่เฮาอยู่ นี่แหละครับ
พี่แวว
ณคอกพี่แววครับคอกพี่แววทั้งภูเวียงนะพี่เนาะ
จ้า
ครับผมพี่แววสงเปือย มื้อนี้สิมาทำการผสมนางพุ่นแล้วเนาะครับเนาะแม่นบ่ยืนอยู่พุ่น
แต่นางคุณ
พุ่นโอ้นางพุ่น
นางนั่นมันท้องอยู่จ้าเนี่ย
โอ้นางพุ่นเนาะเดี๋ยว
สองนางนี่จะมาทำให้เมืองวัน
โ <laughs> สองได้เลยได้เลยแม่นบ่ ครับคุณพี่เนี่ยให้โอกาสหมอชาวบ้านกับหมอเจ๋วมาทำการผสมเลยนะครับนางนี่ติดแล้วเนาะพี่เนาะ
เขา
ตัวนี้ใส่ตัวใดใส่ตัวใด
เทพ68
KF68 กับตัวนี้ท้องแล้วครับได้หลายเดือนแล้วครับ
มันท้องใหญ่ดิเนาะ
โอ้ใหญ่แล้วครับนี่ใหญ่แล้ว
แต่ตัวนั้นล่ะ
ครับ ครับพี่บัดนี้มื้อนี้ที่มาทำการผสมนางนี่ครับคุณพี่เขามาให้ข้อมูลว่าขึ้นแต่เมื่อวานนี่ครับมันมีอาการแบบไหนครับน้ำไหลใสๆไหลออกสิ
ลูกภาพให้เราเบิ่งได้ ถ่ายรูปภาพไปอยู่
อ๋อโอ้พูดอ่ะโอ้ยเกษตรกรรุ่นใหม่ต้องจังสี่ครับถ่ายหอดรูปไอ้ภาพไว้ครับเห็นน้ำเห็นหยังมันถ่ายไว้ให้หมอเบิ่งนี่ครับดีมากเลยครับดีมากอันถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
มันไม่ได้เห็นหยังลูกไม่ได้เห็นหยัง
ครับ เพราะว่ายังตีเพิ่นถ่ายไว้ให้เบิ่ง
ยังไง
ว่านี่ล่ะมันขึ้นแท้แล้วเด้อหมอเอ้ยว่าซั่นว่าถ่ายรูปน้ำเมื่อไข่เบิ่ง ครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี อันนี้คุณพี่นะว่าให้ข้อมูลครั้งหนึงมันเคยขึ้นเที่ยนึงแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้เพิ่นให้ข้อมูลว่าขึ้นมาแล้วเที่ยนึงเด้อครับเด้อ
ถึงตะวันที่หนึ่งจะได้ทำนี่
ครับบัดนี้มาอันนี้รอบสองมาฮอดนี่20 มื้อพอดีเนาะครับเนาะนี่ครับอันนี้คือถือว่าชัดเจนครับเพราะว่าฮอดรอบมารอบนี้20 มื้อมาเพิ่นก็แสดงอาการเป็นสัตว์ครับอันนี้หมอชาวบ้านกับหมอคุณหมอเจียวปากแดงที่ทำการผสมนางนี่แหละครับ ให้ว่าเราเฮ็ดดีเด้อครับของว่าเราเนี่ย ให้ว่าเปลี่ยนเอิดเติดครับบ่มีขี้มีหยังครับอันนี้คือถือว่าดีครับถือว่าดีมากครับเพราะว่าหยังตีงัวควายเฮาก็ต้องจังซี่แหละครับในเมื่อมันบ่มีขี้มีหยังมันบ่มี ไอ้สิ่งสกปรกมันก็ สุขภาพจิตเขาก็ดีแหละครับนี่
ตัวนั้นเสียกบาดคอมัน
อันนี้ข้อแต่ครับตัวใดครับ
ได้เอายา
โอ้ <laughs> เอายาแหล่ใส่เอายาม่วงใส่แล้วก็หาย
ก็เอาแล้วยาแหล่ใส่
ครับยาแหล่ใส่แล้วก็หายครับ
เสียกรัดคอจะเป็นรู้
เชือกรัดข้อครับเป็นแผลแล้วก็เขาก็ใส่ยาม่วงก็สิก็หายครับ อันนี้หมอชาวบ้านที่มาทำการผสมนางนี่แล้วได้ครับเด้อมื้อนี้ ครับ เอาบัดนี้หมอชาวบ้านกับคุณหมอเจียวปากแดงถามอาการของงัวของควายพี่น้องเกษตรกรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิได้ทำการออกอาวุธก่อนนะครับเด้อมื้อนี้ ไปคนละทางกับคุณหมอเจียวปากแดงแต่มื้อเช้านี่ครับมื้อนี้เพิ่งได้มา พ้อกันครับ โอ้บรรยากาศดีเด้อครับเด้อ พูดแปลงหญ้าเพิ่นครับ ว่าแม่นไอ้เลี้ยงงัวซื่อๆได้ครับหญ้านี่ให้ว่าเต็มเลยได้ครับนี่ครับใส่สปริงเกอร์อย่างดีครับ เอาหมอชาวบ้านกับหมอเจียวปากแดงก็สิเตรียมตัวออกอาวุธก่อนนะครับเด้อ ครับหลังจากสอบถามอาการของงัวของควายของพี่น้องเกษตรกรแล้วครับมื้อนี้หมอแจ๋วครับเพิ่นก็สิได้ทำการออกอาวุธครับมื้อนี้มา ช่วงแรงๆมานะครับมาพ้อกันแล้วก็เลยเดินสายนำกันครับมื้อนี้ กลับมาหาพี่หาน้องเฮาอยู่ทั้งพี่แหละครับทั้งอำเภอภูเวียงครับบ้านโคกไร่ ตำบลโคกสงเปือยอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นพี่แหละครับมื้อนี้มากับ คุณหมอแจ๋วปากแดงเราครับมื้อนี้ เอา ครับ เอามื้อนี้หมวกแดงเราบ่ทันได้แผงฤทธิ์ดอกครับเพราะว่ามันค่ำแล้วเอา นั่นครับเรากำลังย่างไปออกอาวุธครับ นี่ครับ นี่ครับ เอามือนี้คุณหมอแก้วเฮาออกอาวุธอย่างเดียวครับมือนี้ออกอาวุธบัดมือบัดเว้นครับเราบ่ทันได้เศร้าเมียจักเทีย เดินสายออกอาวุธอย่างเดียวครับมือนี้มาหาพี่แววเฮาทั้ง บ้านโคกไร่พี่ละครับมือนี้พี่เราก็ให้โอกาส หมอชาวบ้านครับหมอแจ๋วปากแดงครับมาทำการผสมให้
มันมามันเอาของแข็ง
ครับ
เออมันมามันเอาอย่างอยู่
ครับ อันนี้ลูกได้2 เดือนนะพี่เนาะ
2 เดือน
2 เดือนพอดีครับใส่ได้เลยครับเลย45 มื้อไปสามารถผสมได้เลยครับ พี่จับหางกันนะครับ จับหางกันนะครับ เอาครับหมอเจียวเพิ่นก็กำลังทำการออกอาวุธครับมื้อนี้หมอเจียวให้ว่าหน้าที่เรานี่ให้ว่าออกอาวุธอย่างเดียวครับบ่ว่าได้สงกรานต์บ่สงกรานต์แล้วใส่อย่างเดียวครับ <laughs> ครับนี่เพิ่นกำลัง
บ่ได้เฮ็ดหยังลูกบ่ได้เฮ็ดหยังอีแม่ผสมเทียมให้อีลา
ทำการออกอาวุธครับหมอเจียวปากแดงเฮา
คุณ
มารอบที่แล้วไอ้ใส่ให้พี่ไปก็จักเทีย
เดียว
เดียว <laughs> นี่ครับคุณพี่แล้วว่าเทียเดียวครับ หมอเจียวสัตว์ไปรอบก่อนเทียเดียวครับบ่ได้ซ้ำครับ เอารอบนี้นั่งนี่กับที่เทียเดียวคือกันล่ะ เดี๋ยวครับเดี๋ยว นี่แหละครับเด้อธรรมดางัวควายเพิ่นก็ต้องดิ้นธรรมดา แล้วล่ะครับ บ่ได้ยากดอกหมอเจียวเฮา เป็นไหนหมอ
เอาตัวแม่
ตัวแม่ครับเบิ่งหันหน้ามาวันนี้หมอเจียวปากแดงอ่ะโอ้บ่เห็นปากแล้วครับโอ้ <laughs> เห็นแล้วครับอันนี้ของแท้เพราะว่าอย่างนี้คันปากบ่แดงนี่คือหมอเจียวปากของปลอมกับกันปากบ่แดงต้องปากแดงกับหมอเจียวปากแดงเอาขอบคุณพี่แววเด้อครับให้หมอชาวบ้านมาทำการผสมให้ ครับหมอชาวบ้านคที่ทำหน้าที่ของหมอให้ดีที่สุดครับ คือบริการพี่บริการน้องแบบ
เฟซบุ๊กซื้อหยังของอัน
ไอ หมอชาวบ้านหมอเจียวปากแดงครับ ครับอันนี้หมอชาวบ้านก็ ไอ้ว่าเดินสายตลอดครับมื้อนี้ครับคุณหมอเจียวไปคนละทางเพิ่งมาพอกัน มื้อนี้ได้พี่เขาก็ให้โอกาสหมอชาวบ้านมาทำการผสมให้อีกจักเทื่อในเด้อว่าซั่นนะหมอชาวบ้านก็มาครับมา หาพี่หาน้องเฮาทางอำเภอภูเวียงพี่ละครับ เอาบัดนี้ก็สิเดินสายต่อครับฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อซอยกดแชร์กดไลค์ ในเพจหมอชาวบ้านหมอเจียวปากแดงครับ YouTube กับหัวหน้าหน่อยสไป.com ครับ เอา ป่วนคุณพ่อเฮากำลังได้ควายมาที่พ่อจุงควายมาที่พ่อ <laughs> หมอชาวบ้านก็สิเดินสายลุยต่อบ้าควายงามพ่อเฮานี่แม่ นี่ครับควายเรามีหอดควายได้ครับบ่แม่นมีแต่งัวเด้นี่ควายงามแล้วครับนี่ ท้องไปพ่อ ท้องแล้วนะนี่เนาะ เออพอไปกันจังสี่ท้องแล้วนี่โอ้งามครับเห็นควายงามก็เลยถ่ายควายงามให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งกันครับนี่ ครับควายเราครับบ่มีเบิดซูแนวไอ้ว่าทั้งปุ่นก็แม่นแบะแม่นแพะได้ครับมีเบิดตัวอย่าง ครับ เอา หมอชาวบ้านเดินสายลุยต่อกันนะครับเด้อพวกละบัดนี้ก็สิไปหาพี่หาน้องเฮาทั้งอำเภอบ้านแทน ตีกลับไปโคกโพชัยคือเก่าล่ะครับขอบคุณครับ